จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาสินค้าอะไรมาขายดีนะครับแนวทางเป็นแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือสินค้า flash sale หรือว่าสินค้าที่ขายดีนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าแรกนะครับเราจะสังเกตว่ามันจะมีเมนูนะครับ flash sale นะครับนี่นะครับ flash sale เราก็กดเข้าไปดูนะครับซึ่งเราก็ใช้ในเรื่องของการที่ว่ามันมี flash sale อยู่เนาะเราก็กดหัวใจนะครับสินค้า flash sale ก็จะเห็นว่ามีคนทำจอเล็กอยู่เห็นไหมครับนี่แหละครับก็คือถ้าเขากดเข้าไปดูไลฟ์เนาะก็ทำการซื้อในระหว่างที่เขาไลฟ์นี่นะครับเขาก็จะได้ค่าคอมนั่นเองนะครับอันแรกก็คือ flash sale เนาะเวลาที่เราพูดในเรื่องของสินค้าเนี่ยเราก็จะได้บอกได้ว่าสินค้านี้มีเดียวจำกัดนะเวลาจำกัดนะนะครับเป็น flash sale อยู่คนเขาจะได้รีบตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับแบบที่สองก็คือสินค้าที่เราถนัดครับเราถนัดสินค้าประเภทไหนเราใช้สินค้าอะไรอยู่นะครับก็เอาสินค้ามารีวิวนะครับเราก็จะพูดถนัดมากขึ้นเพราะว่าเราใช้เองนะครับสามก็คือสินค้าที่เป็นพวก Super Brand Day เห็นไหมครับมันอยู่ตรงกลางนะครับ Super Brand Day เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีโปรมีโค้ดมีอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นพวกที่เป็นดีลจำกัดเวลาเป็นสิ่งที่มีไม่เยอะนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจทำการซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็พิเศษเลยก็คือพวกแคมเปญในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีแคมเปญต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับเราก็ติดตามอัปเดตข่าวสารในตัว Shopee นะครับและช่วงไหนเนี่ยที่มันมีโปรแกรมเลขคู่นะครับแคมเปญเลขคู่เนี่ยก็อย่างเช่นนะครับเก้าเดือนเก้า สิบเดือนสิบ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นช่วงที่คนเนี่ยต้องการซื้อของเลยนะครับถ้าเราไลฟ์แล้วก็มีคูปองมีส่วนลดนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายนั่นเองนะครับอันที่สี่ก็คือเป็นสินค้าตามกระแสนะครับในโซเชียลตอนนี้เนี่ยเขากำลังฮิตอะไรอยู่นะครับหรือว่าตามเทศกาลอ่ะตอนนี้หน้าหนาวขายอะไรดีนะครับใกล้วาเลนไทน์แล้วขายอะไรดีนะครับใกล้หน้าฝนขายอะไรดีนะครับใกล้สงกรานต์ขายอะไรดีนะครับเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีช่องว่างในการไลฟ์แล้วก็ไม่ต้องไปไลฟ์แข่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับก็ไลฟ์สิ่งที่เราชอบนั่นเองนะครับ